วันนี้เรามีขาแรงมาลากนะครับ พี่ไกลจาก อุดรนะ <laughs> ปั่นมาจากอุดรนะวันนี้เรามาร่วมทริปร้อยโลกับเรานะครับที่หนองบัวลำภู แล้วก็จะปั่นกลับอีก สองร้อย <laughs> เดี๋ยวมาเป็นหัวลากให้ด้วยนะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหนองวัวซอนะครับจะไปขึ้นเขาช่องชาด วันนี้หนึ่งรอบวงแหวนหนอง หนองบัวลำภูอุดรนะ เขาช่องชาด โสก้านเหลือง ดงบากแล้วก็ตาดไฮแล้วก็หนองบัวลำภูนะครับ ประมาณร้อยสิบกิโลนะครับ หลังเราก็จะมี นี่เลย น้องใหม่ของเราน้องนนท์นะขาแรงเยาวชนขาแรง นู่นนาวังมาไกลเลยนะ นาวัง ก็มา น้องนนท์น้องนนท์ นะ ผาไซเสือภูเขาหนึ่งเดียว คือบอกว่า มาแล้วมาแล้ว เอาแซงกูยงแล้วแซงกูยงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวนักหนาสุดใช่เว้ย เราขึ้นมาถึงวัดเขาช่องชาดแล้วครับ ก็สักการะ หลวงพ่อโตนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะพาชมนะครับวิวบรรยากาศวัดเขาช่องชาดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ผาสามแผ่นดิน ที่เขาเรียกว่าผาสามแผ่นดินสวยงามมากนะถ้าใครยังไม่เคยมา ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูป สวยนะครับ ผาสามแผ่นดิน อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเป็นเขตรอยต่อระหว่างอุดรธานีกับ หนองบัวลำภูนะครับแล้วก็ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัด ขอนแก่น ก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าผาสามแผ่นดิน นี่ผาสามแผ่นดิน วัดเขาช่องชาติ อันนี้พระพุทธรูป บูรณะใหม่แล้วนะฮะนี่ สีทอง อันนี้เป็นผาสามแผ่นดินนะ นี่จะพามาชมนะครับนี่ คลิปยาวเลยฮะไม่ตัดนะครับคลิปนี้ โอ้ ตรงนี้เป็นหน้าผา ฝั่งนู้นจะเป็นหนองบัวลำพูนะนั่นภูเก้า นั่นภูเก้า แล้วเราก็จะเห็นเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ฝั่งนู้นครับนู้น นี่ มองไปเห็นสามแผ่นดินเลย วันนี้เมฆนะมีเมฆหน่อยแต่ตรงนั้นคือเขื่อนอุบลรัตน์ ตรงนี้ตรงนี้ คือเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ สวยงามมากครับ ตรงนั้นจะเป็นทางลง ทาง ปิ้งงู <laughs> ตรงนี้ก็น่ากลัวมากจักรยานมาก็ล้มกันหลายคันนะครับ จัดทริปทีไรส่วนมากก็จะย้อนกลับขึ้นมามาขึ้นทางนี้นะเพราะทางนี้มันชันน่ากลัว มีคนมาประสบอุบัติเหตุนี้เยอะนะครับจักรยานแล้วก็เวลาลงเราก็เตือนกัน อันนี้เราจะเห็นสองจังหวัดเนาะ ขอนแก่นกับหนองบัวลำภูฝั่งนี้จะเป็นอุดร นี่ผาสามแผ่นดินเป็นอุดรนะ อันนี้หลวงพ่อโต อันนี้เป็นองค์แรกๆเลยนะครับหลวงพ่อโต เวลาที่เราขับรถ จากเส้น หนองบัวลำภูไปโนนสังนะ ผ่านโสก้านเหลืองมาเราก็จะเห็นนี่แหละพระพุทธรูป นี่แหละฮะ องค์สีทองสมัยก่อนท่านจะเป็นองค์สีขาวนะครับพอ บูรณะใหม่ก็จะเป็นองค์สีทองแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าถ่ายรูปที่สวยที่สุดก็คือการกราบตรงนี้นะฮะกราบตรงที่พระหัตถ์ของ พระพุทธรูปนะฮะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอุดรนะเป็นหนองวัวซอ ที่เห็นมหาเจดีย์อยู่โน่นนะฮะ อันนั้นคือวัด หลวงปู่ลีนะฮะวัดอันภูผาแดงนะฮะ มหาเจดีย์ของหลวงตามหาบัวนะฮะ หลวงปู่ลีท่านดำดำรินะฮะให้สร้างขึ้น เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะฮะ ถ้าภูเขาเส้นนี้ก็ก็จะเต็มไปด้วยวัดนะฮะวัดป่า ตรงนี้ก็จะเป็นวิว นี่ตรงนี้แหละสวยนะฮะถ่ายภาพมุมไหนก็สวยนะฮะวันนี้ท้องฟ้าก็จะเป็นสีคราม แดดจะน้อยหน่อยนะ ก็สวย ได้พามาเดินชมตรงนี้ อยู่ในใต้ฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อโต องค์ขาวนี่นะฮะองค์ใหญ่เนี่ยตรงนั้นก็จะเป็น คล้ายๆคล้ายๆโบสถ์นะคล้ายๆศาลานะฮะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างในนะฮะใต้ฐาน อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาไปเรียงยาวไป ทางนู้นนะ ก็จะเป็นหน้าผา ซีกทางนู้นก็จะเป็นเอ่อที่เอ่อ เป็นกุฏิของ พระนะอยู่ตรงนู้น เป็นกุฏิแล้วก็เป็นที่นั่งวิปัสสนา อยู่หน้าผานะฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะ ก็จะมีกุฏิก็จะเป็นวัดอีกฟากหนึ่งนะ สวยงามนะครับ ปั่นจักรยานมาก็ได้ใครที่ชอบปั่นจักรยานนะครับเส้นทางปั่นจักรยานจังหวัดหนองบัวลำภู ใครที่ชอบขับรถก็ขับรถมาเที่ยวได้ครับมาแวะได้นะครับ เมื่อกี้ข้างล่างก็มีสายบุญมาเยอะครับรถบัสขึ้นมา มาจากกาฬสินธุ์ มหาสารคาม โอ้วันนี้บรรยากาศดีครับ ฝนไม่ค่อยมีเมื่อวานฝนตกทั้งวัน สวยงาม สวยงามมากๆบรรยากาศดีมาก เหมาะแก่การปั่นจักรยานนะครับ เส้นนี้ก็นักปั่นอุดรเราก็จะรู้จักกันดี คนที่เป็นนักปั่นอุดรก็ใครไม่เคยมาเขาช่องชาตินี้ก็ถือว่ายังมายังยังไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จวิชาปั่นจักรยานนะ ส่วนมากก็จะมากันหมดทุกคนนะนะ แต่ก่อนมาพญานาคยังไม่เสร็จนะตอนนี้พญานาคสีทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนั้นยังกำลังปั้นกันอยู่นะฮะ ที่นี่ครับหลวงพ่อเพิ่นก็ไม่เน้น ว่าจะให้เสร็จเร็วนะก็เพิ่นก็ทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปตามกำลังเงินนะไม่รีบ คนมีศรัทธาเขาก็เขาก็มาทำกฐินนะถวายสร้าง เป็นเป็นวัดนะฮะเป็นวัดวิปัสสนาแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยในตัวนะฮะ วัดเขาช่องชาติจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ยังมีคนไม่กล้าอยู่นะครับไม่กล้าจะลงอยู่ ผู้ยงจะจูงลงบ่
ว่าจูงแล้วเปิดช่วง
จูงเลยแล้วประกาศ
ช่วงระยะปล่อยลงหนังอยู่ปล่อย
<laughs> เออ
มันกับถนนแห่งก็ปล่อยลงไปด้วยเลย
<laughs> อันนี้เขาช่องชาตินะยังไม่มีใครกล้าปั่นลงครับ
กูเลยนะ
กุเล่ปั่นลงแล้ว เวลาลงก็ให้ control เบรกให้ดีๆความเร็วให้ดีๆ มันจะมีก็มี เออตะไคร่น้ำอยู่ครับถ้าเกิดว่าเขาเบรกอยู่เลย สนิทเลยนี่มันก็เสียสกิดเลย ล้มเลย ล้มได้อย่างเงี้ยพื้นมันเปียก ลื่นแน่ลื่นแน่นอน จากเขาช่องชาตินะครับเราลงมาจากเขาช่องชาติเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะสู่ภูเขาที่สองก็คือข้ามเขาดงบาก เพื่อไปลงที่ตาดไฮนะ เป็นเส้นทางหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับเส้นทางปั่นจักรยานของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ตรงนี้สวยมากเลยนะ ให้ดูวิวกันนะ
โอ้ยผมมีเงินดอกครับผม
โอ้ยจอดเตะกับมีสิมีอันนี้เด้
มันจะจอดปั๊บเป็นปะ
ก็จะจอดปั๊บ
เจอเลย
บ่แม่นเพิ่นสะกดห้อยเฮาบ่ พ่อว่าตั้งแต่เขาต้องซาดพุ่นแหมตั้งแต่ดอกมาซ่อนแหม
ไอ้เสียภูเขาเป็นหัวลาก น้ำก้นเสียภูเขากับไป
ลอตเตอรี่นะครับ
พร้อมกันต้นละ
เจอตลอดทาง
ถึงแล้วมันนึงอยู่นี่
มีตัวใดเด็ดๆสามหนึ่งบ่มีบ่
มีแต่บ่มีมีแต่สามสอง
บ่มีดอก
ค่ะ เหลือแค่นี้เลยค่ะ
แปดหนึ่งแค่แบบ
จัดแล้วดิ
อ่า
สามศูนย์แล้วคู่เจียม
เอาพอดีแล้วมาถึงสามหนึ่งก็มาถึงสามศูนย์นี่นะ
เออเขาลักปืน
เขาลักปืนนะเหล็กทะเบียนปืนมัน
เมื่อนี้มีเลขเด็ดอิหยังบ่
ค่ะ
รถเบอร์รถก็บ่มี
นี่ไงสามศูนย์
เด้สามร้อยเด้เบอร์รถอ่ะ
เบอร์รถสามร้อย
อ่า
เออ
สามร้อยก็มีค่ะ
เอา ไปร้อยป่ะ
<laughs> ใบละร้อยครับแก้วนี้ใบละร้อย
เอาอันยุด
ว้ายโอ้ยสกาย
ยุดตาดให้เราบ่ซื้อเด้นี่
เออ
แล้วว่าจะซื้ออยู่กลางทางนี่เราคือได้จังไดบ่เนี่ย
สกายรถซื้ออยู่คุณเธอก็มาซื้อนี่เธอก็เนาะ
โอ้ย
หกเจ้าพุ่นเนาะแต่ย่างมาสวนกันเนาะ
อยู่โศกกันเหลืองไงอยู่โศกกันเหลืองกัน ร้อยใบละร้อยสิบบาทไปเด้อ
ผมจริงไปร้อยก็พอแล้ว
อันนี้ใบละร้อยหมดเลยค่ะ
ร้อน
สองใบก็สองร้อยจ้ะ
ปั่นมาร้อยโลนี้เจอแผงลอตเตอรี่ประมาณยี่สิบหกแผง
เออมันน่าจะเป็นสั้นแหละมันขาย
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ทั้ง
ไปเขาต้องตั้งซื้อที่ว่านี่
เนี่ยแผงสุดท้ายแล้ว
ปั่น
ขึ้น
เสี่ยงโชค
เออปั่นเสร็จจบ
ปั่นเสี่ยงโชค
ไปเลยเด้อไม่ต้องรอดนะ